จากรอยยิ้มปริศนาสู่การเดินทางอันยาวไกล คำถามคือ ใครคือนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ ที่นำพาเซนจากอินเดียมาสู่แผ่นดินจีน ตั๊กม้อ ชายผู้หันหน้าเข้าหากำแพงถึง เก้า ปีเต็ม ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ ห้า หก ณ ประเทศอินเดีย มีพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยปัญญา นามว่าพระโพธิธรรม ผู้ที่ได้รับมอบและศึกษาหลักธรรมคำสอน สืบทอดธรรมะสายตรงจากพระพุทธองค์ ท่านได้ตัดสินใจทำสิ่งที่เหลือเชื่อ คือการเดินทางข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ มุ่งหน้าสู่ประเทศจีน เพื่อนำแก่นแท้ของพุทธศาสนาไปเผยแพร่ในดินแดนใหม่ เมื่อมาถึงจีน ท่านได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้เหลียงวู่ตี้ ฮ่องเต้ผู้สร้างวัดสร้างพระจำนวนมาก ได้ตรัสถามว่า เราได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างวัดมากมายเพียงนี้ จะได้รับอานิสงส์อันใด พระโพธิธรรมตอบกลับอย่างเรียบง่าย แต่สั่นสะเทือนไปทั้งราชสำนักว่า ไม่มีเลยพะยะค่ะ คำตอบนี้ทำให้ฮ่องเต้ไม่พอพระทัย และพระโพธิธรรมก็รู้ว่า ธรรมะที่แท้จริง ไม่สามารถอธิบายให้ผู้ที่ยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอกเข้าใจได้ ท่านจึงหลีกหนีความวุ่นวาย เดินทางสู่ถ้ำแห่งหนึ่ง ณ ภูเขาเส้าหลิน และนั่งหันหน้าเข้าหากำแพง เป็นเวลา เก้า ปีเต็ม เพื่อบ่มเพาะจิต และรอคอยผู้ที่คู่ควร การนั่งสมาธิอันยาวนานนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น และได้ให้กำเนิดแนวคิดหลัก สี่ ประการ ที่เป็นหัวใจของนิกายฉาน หรือเซนในปัจจุบัน การส่งผ่านพิเศษนอกคัมภีร์ ไม่ขึ้นอยู่กับตัวอักษร ชี้ตรงไปยังจิตใจของมนุษย์ เห็นแจ้งในธรรมชาติเดิมแท้ของตน และบรรลุพุทธภาวะ และใครจะไปเชื่อว่า หลังจากท่านตั๊กม้อได้จากไป ผู้ที่จะสืบทอดแก่นแท้ของเซนต่อไป ไม่ใช่พระภิกษุผู้ทรงความรู้ แต่เป็นเพียงแค่เด็กชายขายฟืนที่ไม่รู้หนังสือ เขาคือใคร และอะไรทำให้เขาพิเศษ โปรดติดตามในตอนต่อไป เว่ยหลาง จากคนขายฟืน สู่สังฆนายกแห่งนิกายเซน